ให้ทายดิฉันมาถ่ายอะไรในวันนี้บอกเลยตื่นเต้นมากตอนรู้ข่าวคือดิฉันได้เข้าชิงเป็นนอมินี Creator of the Year ค่ะของงาน TikTok Award นะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากคือในชีวิตเคยเข้าชิงอยู่ครั้งหนึ่งก็คือในด้านสาย food นะ แต่ว่าไม่ได้เข้าชิงมาหลายปีแล้ว ปีนี้เข้าชิงค่ะดิฉันตกใจมาก แล้วพี่ๆเขาก็เรียกมาอัดวิดีโอในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าทีมงานอลังการมากๆเลย
พี่โบว่าอะไรที่ทำให้พี่โบได้รับความนิยมใน TikTok ขนาด
โอ้โห คิดได้อยู่อย่างเดียวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินอร่อยเลยคือเรามีความสุขเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราส่ง energy นั้นอะถึงคนดู เอาใหม่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
พอละฮะแค่นี้ฮะมันมีแค่นี้
เป็นการเล่าถึงเรื่องราวว่า เอ้ย ดิฉันมาเป็น TikToker ได้ไง แรงบันดาลใจคืออะไรต่างๆ นานาบอกเลยว่า มีช่วงที่จะร้องไห้ด้วยนะ เพราะว่าอะไร คือเขาถามว่า moment ที่ดิฉันประทับใจบน TikTok เนี่ย เวลาที่ฉันเล่นเนี่ยคืออะไร คือประทับใจมากๆเลย คือตอนที่แบบเพื่อนๆ แบบเข้ามาบอกว่าดิฉันเป็นความสุขให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนชีวิตคนเราอ่ะมันไม่มีอะไรมากเลยนะแบบคือการที่เราคนนึงสามารถมีผลต่อจิตใจคนคนนึงได้อะมันเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยนะ เราก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆที่เติมไฟให้เราอะแล้วเราก็เติมไฟให้เพื่อนๆแล้วมันเหมือนเป็นการแบ่งปันกันอะรู้สึก happy มากๆเลย ขอบคุณทาง TikTok ด้วยนะที่ให้ชื่อเข้าชิง Creator of the Year ในปีนี้นะคะ แล้วก็จริงๆ แค่ได้เข้าชิงก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะร่วมโหวตให้โบได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็สามารถโหวตกันได้เนาะเพื่อนๆ เอาเป็นว่ารางวัลนี้เป็นของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเพราะว่าพอรู้ว่าโบมีชื่อเข้าชิงเพื่อนๆก็ทักมาหมดเลยว่าเอออยากจะช่วยกันโหวตช่วยกันโหวตขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน ต่อจากนี้ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ แล้วเจอกันวันงานนะ เย้